นายเรามีเรื่องช่วยหน่อยอ่ะ
อืม ว่ามา
คือตอนเนี้ย เราไม่รู้ว่า <laughs> เหมือนมีคนมาปองร้ายเรา มันมีคนจะมาปล่อย แก้พิษใส่เรา นายช่วยสืบให้เราหน่อยได้ไหม
แก๊สพิษอย่างนั้นเหรอ ได้สบายมาก นี่ไง ไปสืบมาแล้ว มันไม่ใช่แก๊สพิษ มันคือมลพิษทางอากาศ มันคือก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ มันคือฝุ่น PM10 PM 2.5 เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้ เผาขยะ เผาไร่อ้อย ควันรถ ควันบุหรี่ แล้วก็ควันปิ้งย่าง แค่นั้นเอง
ทั้งหมดนี้เนี่ยนะ
อืม
นี่ก็ด้วย
อืม
นี่ก็ควันดำ
ใช่
โอ้โหไอ้นี่อีกนะ เฮ้ย มีอันนี้ด้วย เฮ้ยแต่มันน่ากินดีนะ
หิวข้าวเหรอ
แล้วมันแก้ไขยังไงอ่ะช่วยสืบต่ออีกทีได้ไหม ขออีกทีนึง
เอ้า เอ้า ทำไมไม่บอก เสียเวลาอีกแล้วต้องมาสืบเพิ่มอีกนะ หลังจากที่เราได้รู้แล้ว ปัญหามลพิษอากาศและแนวทางป้องกันแก้ไขคืออะไร ผมมีตัวช่วยซึ่งเป็นเครื่องมือตรวจวัดคุณภาพอากาศ จะมาแนะนำครับ เครื่องที่ 1 เป็นเครื่องตรวจวัดฝุ่นละอองในอากาศขนาด 2.5 ไมครอน แบบ Reference Station เครื่องที่ 2 Cascade เก็บตัวอย่างฝุ่นละอองหลายขนาดพร้อมกัน เช่น PM 10 PM 2.5 PM 1 PM 0.5 และ PM 0.1 ไมครอน ถัดมาเป็นเครื่องตรวจวัดฝุ่นละอองแบบ Real Time ซึ่งหลังจากการตรวจวัดสามารถทราบผลได้ทันที ถัดมาเป็นเครื่องเทคโนโลยี Low Cost Sensor ซึ่งหลายๆ มหาวิทยาลัยในประเทศไทย พัฒนามาเพื่อเฝ้าระวังมลพิษอากาศ และสุดท้ายคือเครื่องวัดดัชนีมลพิษอากาศ ที่จะพาเราเข้าไปค้นหามลพิษอากาศในวันนี้ครับผม ถึงแม้คุณจะไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ คุณไม่ต้องกังวลครับ เราจะช่วยสืบหา เครื่องมือตรวจวัดคุณภาพอากาศ และมลพิษทางอากาศ ได้ด้วยตัวเองเฮ้ย มีแนวทางแก้ไขแล้วเว้ย จากที่ได้ไปสืบมา มลพิษทางอากาศอันตราย และจัดการยากก็จริง แต่ก็จัดการได้อยู่นะ เช่น งดปล่อยควันในรูปแบบต่างๆ งดเผาในที่โล่ง งดการจุดธูป ตรวจเช็ครถอย่างสม่ำเสมอ ใช้เครื่องฟอกอากาศ และปลูกต้นไม้สำหรับฟอกอากาศ และยังมีวิธีการป้องกันตัวเองจากฝุ่นได้ง่าย การสวมแมสที่ได้มาตรฐาน เช่นแมส N95 หรืออื่นๆ ช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ และยังมีแอปพลิเคชัน ตัวช่วยที่คอยเช็คค่าฝุ่นให้เราอีกด้วย แอร์ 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 แอร์โฟไทย